เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับพามาดูนะฮะ สั่งมาวันนี้นะครับที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเขาจัดชุดมาให้อย่างดีเหมือนเดิมนะ แถมมาให้หมดแต่ใช้ไม่หมดหรอกครับไอ้พวกข้อต่ออะไรเงี้ย หลังจากใส่หัวแล้วผมก็จะให้มันตั้งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยที่มัน หงายได้นะ หงายหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เห็นไหมผมก็จะดึงมาเลย ดึง สวัสดีครับฮามักม่วนนะฮะมาเจอกัน ตอนมืดตอนค่ำเลยนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยน อะไรนะ จุกให้น้ำนะครับจุกให้น้ำของไอ้หนู มันเสียนะครับอันเก่ามันรั่วนะฮะ มาเจอ กระจายเลยเห็นไหมออกลูกกระจายเลย10 ตัวนะครับแม่เนี้ย10 ตัวนะครับ กระจายหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวครับ ตอนแรกก็ได้ถ่ายคลิป ไว้ตอนแรกแต่ว่ากล้องมันไม่ดีนะผมก็เลยต้องมารีถ่ายให้ใหม่นะครับจะเพิ่ง <laughs> ว่ากันนะครับ แล้วก็ หัวมัน เสียนะมันเป็นหัวแบบ เนี่ยเห็นน้ำมันรั่วไหมครับ น้ำมันจะรั่ว หัวเป็นแบบนี้นะแล้วก็ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ มันก็เลยเอาไอ้ประแจหกเหลี่ยมอัดเข้าไปแล้วนะครับมันก็ยังรั่วซึมอยู่ นะครับ แล้วก็ หนูมันก็กัดบ่อยเนาะ แต่ที่ผมจะเปลี่ยนจะเป็นหัวแบนนะหัวแบนอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับพามาดูนะฮะ สั่งมาวันนี้นะครับที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเขาจัดชุดมาให้อย่างดีเหมือนเดิมนะ แถมมาให้หมดแต่ใช้ไม่หมดหรอกครับไอ้พวกข้อต่ออะไรเงี้ย มันอาจจะกินง่ายหน่อยคือมันเอาปากคาบไปเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมตรงเนี้ย เราก็เอาประแจขันเข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็เอาสายยางเสียบ นะแล้วก็ ไอ้ หน้าแปลนตัวเนี้ย ก็ ดัดให้ตรงนะครับเอาสายยางเสียบแล้วผมก็จะใช้ด้วยลวดมัดนะมัดรัดนี่เลยนะครับ แล้วก็ไปเทสน้ำว่ามันซึมมันรั่วไหมก็คือเอาใส่สายยางเนี่ยก็เอาน้ำเทใส่สายยางไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการ ติดตั้งกันนะครับ ผมก็ติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยว <coughs> ยังไงนะครับมาติดตามรับชมวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ตอนหัวค่ำวิธีกินการติดตั้งหัวนะ แล้วก็ มีการแยกนะครับ ตัวผู้ออกไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้แม่เขาก็กำลังจัดสถานที่เนาะ ไม่อยากกวนมากนะครับเดี๋ยวกัดลูกอีกนะกวนมากไม่ได้นะพวกนี้เดี๋ยวกัดลูกตัวเองนะ กินหมดนะครับ อันนี้คือ แรกๆก็ย้ายมา มี4ตัวนะครับก็เลยเอาตัวผู้ของบ่อเมื่อกี้นะครับ มาไว้แทนและอีกตัวหนึ่งก็กำจัดไปเลยนะครับเพราะมันกัดกันเนาะ ยังไงก็มาติดตามรับชม วิดีโอตอน ที่ผมถ่ายไว้ตอนหัวค่ำนะครับอย่างว่านะจะรีเช็คให้ดูนะครับว่าตอนหัวค่ำนี้ที่ผมกลับมาถ่ายแล้วผมทำอะไรกับมันบ้างเนาะ ผมมาติดตามรับชมกันครับ นี่กี่ตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดตัวแล้วนะยังไม่นี่เลยนี่สงสัยกำลังคลอดนะครับเนี่ย <laughs> ลูกตกกิ๊กเลย น่ารักน่ารัก เอาละกัดกันละฝั่งนี้เจ้าถิ่น เฮ้ยเฮ้ย ให้มันดมกินกันใหม่ก่อนนะ เจ้าถิ่น ตัวผู้ตัวผู้นะครับ เฮ้ย อยู่ดีๆอยู่ดีๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่ให้น้ำหนูนะนี่มันสายยางเอ้ยหัวจุ๊บมันน่าจะรั่วนะครับเนี่ย เปลี่ยนตลอดเลยครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ เหมือนเดิมนะครับหัว ที่เราได้มานะครับ เดี๋ยวเปิดไฟดีก่อน ผมก็จะ ข้างในมันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันก่อนนะครับ เนี่ยใช้ตัวนี้ขันไว้ก่อนหกเหลี่ยม4 มิลนะฮะ ดูว่าเผื่อเขาคายไว้นะเวลาเราใส่ไปแล้วมันจะหลวมแล้วน้ำจะหยดนะฮะ ก็คายแค่ตึงมือเข้าไปแล้วก็ ใช้ลวดรัดเลยนะ ส่วนไอ้ปีกเขาแถมให้มาผมก็จะ ดัดตรงนะครับแล้วก็รัดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลวดตัวเนี้ย ขออภัยในมือเดียวนะครับ ลวดตัวนี้ก็ผมก็จะ เอามาดัดนะครับ เดี๋ยวนะ กัดกันละ หนูสองตัวเนี่ยมาดัดใส่อย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็อยู่แยงลวดสองเส้นเนี่ยพร้อมกับสายยางมานอกบ่อแล้วก็ดึงหลังนะครับให้อัดออกมากับ ตัวนอกถังเดี๋ยวเหล็กมาขัดนะครับ เดี๋ยว ในเวลาดึงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว มันก็จะล้างลงมาเนาะ เดี๋ยวขอติดตั้งแป๊บนึงครับหนูก็กัดกันดี ตัวใหม่ตัวผู้แย่งอำนาจกันนะครับ ครองตัวเมีย เนี่ยครับหลังจากใส่หัวแล้วผมก็จะให้มันตั้งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยที่มัน หงายได้ หงายหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เห็นไหมผมก็จะดึงมาเลย ดึงแล้วให้มันล้าง เอาเหล็กเอาเศษเหล็กอะไรที่มีนะครับ มันขวางไว้แล้วก็อัดเข้าไปเลยมันจะแน่นนะ นี่นะฮะ แล้วก็เสียบสายน้ำเหมือนเดิมนะครับ เสียบสายน้ำแป๊บนึงฮะ เสียบร้อยนะครับ เราเจอปัญหาว่ามันรั่ว ทุกเช้าเติมน้ำไว้นะครับ ทีนี้ก็จะมาคอยกด ออกละ ปึ๊ด แค่นี้เรียบร้อยนะครับ นี่เพิ่งคลอดเนี่ยนะผมว่า ใต้ท้องนอนหงายนี่ก็มีหงายเงิบนี่ก็มีนะครับ1 2 3 4 5ไม่อยากกวนมากกวนกัดลูกเนาะ ใส่จะเพิ่งคลอด เดี๋ยวค่อยนับให้ดูนะครับต้องรอมันนี่ก่อนลูกมันกำลังกินนม น่าจะคลอดตอนวันนี้ผมไปสวนมานะครับ เบื้องต้นผมนับประมาณ8นะท้องมี5หลังมันมี3นอนกิ้งอยู่เนี่ย แต่คอกนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่เนี่ยผมว่านะ มันอาจจะต้องมีท้องบ้างแหละครับ พอแม่ตัวผู้ตัวไม่เกลียดนะคะมันซัดตัวเมียแล้วก็เมียมันนะคะไอ้คอกเนี่ยก็เมียมันอันนี้ก็เมียมัน ไอ้ตัวผู้ไม่เกี้ยมันไม่ทำงานเลย ไอ้ตัวผู้ไอ้ตัวเนี่ยในคอก3ตัวเนี่ยไม่ทำงานเลยนะครับ ไม่ได้ลูกสักตัว ไม่รู้ตัวไหนเนี่ยผมก็ลืมดูไว้ด้วย น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวตัวผู้ตัวนี้ต้องกำจัด เนี่ยไอตัวเจ้าถิ่นเนี่ย เพราะว่ามันไม่ผสมพันธุ์เลย แต่พ่อพันธุ์ตัวเนี้ย โอ้ เมียสองออกลูกหมดเลยผมต้องจับมาฝั่งนี้ แยกพร้อมกันนะครับไอตัวนี้มัน ไม่มีลูกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะหมายไว้ก่อนไอตัวนี้แหละ เจ้าถิ่น เหล็กหนีบหางมันเจ็บ จะหมาย มันหน้าเหมือนกันเนาะจะมาร์กไงวะเนี่ย ตัวนี้นะครับไอตัวนี้ พ่อพันธุ์ ลูกดกเลย เนี่ย มันอยู่ที่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกันนะใหญ่ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ลูกกองอยู่นั่น น่าจะครบ ตัวผู้เจ้าถิ่นหวงนะครับไอตัวนี้ตัวผู้เจ้าถิ่น เนี่ย เฮ้ย ไล่ไปทั่วเลยครับตัวนี้ เนี่ย ตัวเนี้ยตัวผู้เจ้าถิ่น ผมต้องกำจัดก่อนเพราะว่ามันเปลืองอาหารนะครับถ้าอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวผู้ที่หนีบเมื่อกี้ดูหางมีแผลอยู่ แต่เนี่ยมันไล่กัดเขาดิ จับโดนตัวผู้หรือเปล่า นี่เป็นการจะคลอดหรืออะไรมันเรากึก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 ไม่เข้าใจภาษานะครับ ก็วันนี้ก็มีอัปเดตแค่นี้นะวันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับเข้ามาบ้านนะไปซื้อได้หัวมาพอดีนะจะมาเปลี่ยน เจอออกลูกพอดีนะหลายตัวด้วยนะครับหวังว่าคงจะรักลูกมันเนาะไม่กัดลูกมันก็จะไม่กวนมันมากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามกดเข้ามาให้กำลังใจนะครับกดหัวให้โป้งให้กันด้วยนะครับที่ใครเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะโอ้ยลูกมันน่ารักจัง มันไม่ไปไหนเนาะผมก็เลยไม่รู้มัน ได้กี่ตัวจริงๆนะครับ แล้วยังไงก็จะอัปเดตให้ดูนะครับเนี่ย อุ้ยเลือดมันเพิ่ง1 2 3โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวครับ สุดยอดสุดยอด โอเคครับ แล้วมาเจอกันนะครับกับ เลขสวยๆนะ10ตัวก็จะพยายาม ประคองให้มันรอดนะครับก็จะไม่กวนมันมากกว่านี้นะ แล้วก็ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดหัวโป้งมือให้ด้วยเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ